นบมีระเบิดปะที่บ้าน
เอ้ยเออเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวเอาไปให้ มีอีกใช่ไหม เพราะว่าที่ตัวพี่หมดแล้วพอดีอันนั้นอันสุดท้าย ระเบิด บเลิดอยู่ไหน เอาไว้กล่องไหน เจอแล้ว5ลูกพอเนาะ
ไม่ เหลืออยู่แค่นั้นใช่ไหม
เหลืออยู่5ลูก
อืมมาแค่นั้น
พี่ส่งให้แกไปแล้วแล้วบอกแกมาดูมาดู อมพิมพ์มาบอกแกดิมาดูน้องๆหน่อย เครื่องพี่มันรวนอะไรไม่รู้เมื่อกี้เปิดไม่ได้ เปิดหน้าแชทไม่ได้ โอ้ยอีกิกกี้นี่เจอบ่อยจัดเป็นอะไรกับกิกกี้วะเนี่ย
เอ้า
เอาเป็นอะไรอ่ะ
เป็นลม
เป็นลม หิวจนเป็นลมเหรอ
ชุดเกราะแตกหมดอืม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่วิ่งกลับไปบ้านแล้วบอกมาว่า
เด้ง
จะให้ซ่อมอะไรบ้างพี่จะเอาของซ่อมไปให้
เอา ชิ้นส่วนเต่าทองแล้วก็หนังเบอร์รี่
อย่างละ เอาให้พอดีจะได้ไม่ต้อง
สาม
อย่างละ3 หรือว่า 3อัน
สามอัน
เอาแค่3อัน
อย่างละสามอย่างละสาม
อย่างละ3
แล้วก็ เศษหิน ตีบวกอันนึงแล้วก็จะงอยของยุงอันนึง
แป๊บนึงนะ
อืม อยู่ไหนวะ
เศษหินตีบวกหนึ่งอัน จะงอยปากยุงหนึ่งอัน แล้วก็ เมื่อกี้อะไรนะชิ้นส่วนเต่าทอง
อืมแล้วก็
สาม
ใช่แล้วก็ ไอ เบอร์รี่
ชิ้นส่วนเต่าทองสามเบอร์รี่สาม
เออน้ำเบอร์รี่สามแล้วก็ <coughs> ชิ้นส่วนตูดมดอ่ะมดดำสี่
ตูดมดดำสี่
แค่นั้นแหละ
แล้วก็ตีมดดำได้อะเก็บมดดำมาด้วยนะตูดมดดำหมดนะ ของน้อยนะ <laughs> เอาแค่นี้เหรอเกาะไม่มีเพิ่มแล้วเหรอ
ไม่มีละ
<coughs> เตะปอกนิ้ว <laughs> คืออะไรอะ อะไรคือเตะปอกนิ้วอะ ทำไมชื่อมันตลกแต่ว่าเวลาแปลมา อะไรคือเตะปอกนิ้วอะไปเตะปอกนิ้วอะไรมา อมทำอะไรอะ
ยืนเฉย
ไม่แล้วทำไมเมื่อกี้มันขึ้นว่าเตะปอกนิ้วอะคืออะไรอะ
ๆอะไรอ่ะ ตายเปล่าเป็นลมตาย
แต่มันขึ้นชื่อว่าเตะปอกนิ้ว
เอ๊ะบอกแอบไปเล่นเกมอื่นนี่เองไม่เห็น
ก็ชวนมาเล่นไม่ยอมเล่น เฮ้ยอมดึงเฮียเข้าแชท นี่แล้วมาคุยกันหรือเราไปคุยในแชทนู้น
คุยในไลน์คุยในเฟซก็ได้
ไปคุยในเฟซไปคุยในเฟซ
เดี๋ยวผมว่างให้
ได้ ฮัลโหล
เออพี่เพชรไม่เข้า
อืม
ไปนอนแล้ว
อืม ถูกเขาทำ
จบเล ย ไปนอนแล้วงี้ก็จบเลยสิ ลบมาอย่าง
กำลังวิ่งไปค่ะ
โดนแมงมุมกัดมั้ง
เดี๋ยวพี่ไป เรียกว่าอะไรพี่ไป save ก่อน <laughs> วิ่งไกลเหลือเกิน วิ่งไกลแบบมากๆอ๋ออีมาอีหุ่นยนต์นั่นคือผู้ช่วยผู้จัดการ
โยนไหนวะ
อีหุ่นยนต์ที่มันตีเราอะ
หรอ
นี่ไงก็เนี่ย
ก็
quest มันเป็น quest บอกว่ากำจัดผู้ช่วยผู้จัดการ
โอ้โห ตีไงวะต้องใช้หอกมั้ง
เออมันมีบอกอยู่นะว่ามอนแต่ละตัวแพ้อะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
อืมลอง search ลอง
ตรงไหนอะ
search ดู search ดู ต้องไป search ดู หรือ ไม่ได้สิ ต้อง search
มอนสเตอร์ แมงมุม
มาแล้ว
อ๋อนี่ไงบอส
แพ้อะไรอ่ะ
เป็นบอส map เลยนี่หว่า
เหมือน
แต่เป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
เหมือนไอ้นั่นน่ะเหรอเหมือนไอ้แมงมุมมาเหรอ
ใช่ จัดอยู่ว่าเป็นระดับบอสเลย
มันเหลือลูกดอกให้พี่แค่สองดอก ลูกดอกพิษ น่ารัก
มั นน่าจะมีวิธีฆ่าอยู่นะเพราะมันมีทางขึ้น น่าจะไม่ยากหรอก
มาละ เออเอาพี่เอาใส่ของไว้ในกล่อง อาหารด้วยนะอ่ะ ไปเลย3ชิ้น
Rub time.
ฉันพร้อมแล้วเหรอ
มาเลยก็มาเลย กินน้ำพร้อมแล้ว พร้อมยังไงเย็นแล้วเนี่ยเราต้องไปลงมืดๆ
พร้อมละพร้อมละ
การลงกินน้ำ
สองตัว พูดอะไรตรงนั้นสองตัววะนะ เอ้ย save save save
เออ
เกือบแล้วเกือบลืม save ไปแล้วเกือบ
I am sleepy.
วิ่งไกลอีกแล้ว
No joke.
มันยังสู้กับแมงมุมไม่จบอีกเหรอ มันสู้กับมดดำ
เฮ้ยตรงนี้เข้าได้ไหมพี่โอ๊ค
เข้ายังไม่ได้เพราะมันต้องใช้คีย์การ์ด
จำทางได้ปะเนี่ย
ได้อยู่ละมั้ง ละมั้ง
มังเนี่ยมัง น้ำดิโอ้มืด หูว่าไงหู ทางนี้ ทางนั้นเหรอ
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เนี่ย จำได้
อืมไปค่ะ
เอ้า
ต้องไปเปิดก่อน ไม่อยู่
เข้าไปมันถึงจะลงมาปะ
ได้อยู่ ไม่เมื่อกี้ผมไปกดปุ่มไอ้นั่น เก็บกระเป๋าก่อน เอาน้ำไหมพี่โอ๊ค
มีพี่ยังไม่ได้กินของพี่เลย
ใส่หอกเขาเลย
เอาอะไรออกดี
อ๋อบัตรอย่าบอกว่าบัตรอยู่กับไอ้นั่นนะ
Can't waste food. Can't waste food. Can't waste food.
อมลูกศร ลูกศร3ดอกเก็บไปดีเกิน โอเค
เอายังอ่ะ
ไปพร้อม
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนหมวกก่อน
เราต้อง ทำสถานะใหม่
เดี๋ยวนะสถานะไม่เอาอันนี้ เอาเป็น พละกำลัง เออ โอเค แล้วก็ อันนี้ใส่ มา
ยศเอาระเบิดไว้ช่อง3
ใช้ระเบิดด้วยเหรอ
เออปายัดแม่งเลย
เฮ้ย งั้นโอมเอาไปใช้ดีกว่ามั้งโอมอยู่ใกล้กว่า
มา แย่ไปเอาเต็ง
เอาอะไรแบ่งอะไรมาก็ได้แบ่งมาได้ช่องหนึ่งที่ว่าง
นี่ เอานี้ไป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 
กระบอกน้ำ
กินเลยนะ
มันคืออะไรอะ
เพิ่ม damage
ต้านทานความเสียหาย อ่ะ
มา กด
มายิงก่อนได้เปรียบ ยิงก่อนได้เปรียบ เฮ้ยทำไมพี่ยิงไม่ได้อะ เฮ้ย อยู่ๆพี่ก็ยิงไม่ได้
โอ๊บถอยมา ยิงได้เปล่า
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ได้แล้ว
ยิงเลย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  ตายมึง
เฮ้ยมันมีสองตัว โอ๊ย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 
อะไร ตัวเดียว
ขวามือเห็นไหม
อะไร คนละตัวคนละตัว โอ้ย
ตัวเดียวกัน
คนละตัว เราไปเจอมันมาแล้ว ระเบิดแม่ง
โอ๊ย
ตายเหรอ
ยัง หลบเลเซอร์ก่อนเดี๋ยวค่อยตีมัน
ตกตรงไหนอ่ะ
ฮะ กระโดดหลบข้างล่าง เดี๋ยวรอมันไอ้นี่ เดี๋ยวพี่รอมันไปฝั่งนี้ก่อน มาทางนี้ มาทางนี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มาทางนี้จะไปตรงนู้น อะไรอ่ะ โอ๊ย
ตายคู่เท้
เออ ชิบหาย กำลังจะกดชุบ
ไม่ได้วะ
มันต้อง3คนว่ะประเด็น
เด็กกำลัง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้ชวนเลยนะมาเล่นดีกว่า ไปงั้นวันนี้กี่โมงอะ จะ4 ทุ่มละ ไปแยกย้าย
ไม่ได้
ไป โอเค ได้รู้อะไรเยอะขึ้น
รู้ว่าตาย
<laughs>
เดี๋ยวไปลองอีกทีได้ปะ
จะรออีกทีอ่ะ ได้ ไปดิ เกาะไม่เป็นไร ไป
มันน่าจะหลบเลเซอร์ได้หลัง
ไม่ คือพอเลเซอร์มันออกมา อมต้องอดหลบเลเซอร์ก่อน แล้วค่อยไอ้นี่ตัวมัน เฮ้ย พี่ไม่มีไฟอ่ะ หมวกพี่ หมวกไฟพี่เอาใส่ไอ้นั่นไปละ กระเป๋า
คำทาง แป๊บเดียว
มา ตามมา
เยอะยังมืดเลยอะ
พี่ปรับ frame rate แล้วพี่พอเห็นทางอยู่
ลองใช้ธนูไหม
พี่ก็ใช้ธนูอยู่ อมลองดู
น่าจะยิง
ลองดู
เอามาเลย
อ้าว ไม่ได้เอามาเหรอ
ไม่เอามา เนี่ยมันน่าจะหลบข้างหลังได้เนี่ย เนี่ย หลบหลังเนี้ย เป็นเลเซอร์เก็บกระเป๋าก่อนกระเป๋าอยู่ไหนอะ พี่โอผีกูเปล่า
มีของกินอยู่
That was refreshing. Oh, food.
เอานี้ไปเอานี้ไป
ไม่พี่มีกินอยู่
That tastes really good.
ไม่อันนี้
อาหารมนุษย์ ความโกรธเหลว <laughs> ทำไมมันแปลเป็นไทยแล้วกากอย่างวะ
คอนทุบแม่ง อาหาร ขึ้น มาเด็ มาเด็
ยิงก่อนได้เปรียบนี่นะ ยิงก่อนได้เปรียบ เฮ้ยชิบหายเกือบ
วางระเบิดก่อนได้เปรียบ อ้ายระเบิดทำร้ายตัวเองหายแล้ว เฮ้ยเอาค้อนเอาค้อนพี่โอ๊คเอาค้อนเอาค้อน ค้อนแรงค้อนแรงสองทีตาย ค้อนค้อน
โอ๊ย
ค้อนค้อน ระวังระวังมันปล่อยแล้วมันปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ต้องหลบอันล่างให้ได้ อุ้ย มาจากไหนวะ
โดดโดด ค้อนแรงค้อนแรง งานเรารู้ทิกแล้วเรารู้ทิกแล้วมึงรอบนี้มึง ก่อนนอน ทันดี ไปไหน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันที่อีกแล้ว
เฮ้ย
โอ๊ย
โอ้ย โอ้ย
หลบได้ไหมวะหนังเนี่ย เฮ้ยหลบได้
เห็นไหมผมบอกแล้วหลังข้างหลังมันหลุดได้ ล่ะ
อ่า
มึงตายรอบนี้มึงตาย
ลูกลูกลูกมาลูกมา
ลงก่อนลงก่อน
เอ้ย
ไอ้สีฟ้ามันเข้ามาไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย ไอชิบหายไอเครื่องเมื่อกี้
ต้องอยู่ตรงกลางเปล่า โทรไปอยู่ตรงกลาง
อ๋อมีกี่ stage วะเนี่ย
สามคนถ้าสามคนคือจบเลย
ไอชิบหายมีกี่
เนี่ย
stage วะเนี่ย
ใช้แต่ค้อนโอเครู้เรื่อง มาค้อนเลยยังหวะเนี้ย เก็บหิน
เตะปอกนิ้ว
โดนโดน
ต่อเหรอ
ไป <laughs> ต่อเหรอ ติดลมมาดิ เดี๋ยวนอนไม่หลับอีกว่าเดี๋ยวค้างคาใจ
ฮะ ไปไปนอนปะปะไปนอนเถอะปะปะ
เดี๋ยวค้างคาใจนะ
ไม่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  <laughs> ไปไปนอนได้แล้วปะปะ ไปกด
ไป
save ก่อน โอเค ขอบคุณนะคะ เสียงพี่เปลี่ยนไหมพี่ว่าตั้งแต่พี่ร้องเพลงมาเสียงพี่เปลี่ยนไป
นิดนึง
รู้สึกเสียงใหญ่ขึ้น <laughs> เสียงแตกหนุ่ม เสียงพี่แตกหนุ่มไปแล้ว เขาเรียกอะไรนะเสียงมันบอบช้ำจากการใช้งานเหรอ
ลงเพลงเยอะจัด
<laughs>
ค้อนสามค้อนสาม